เตอเตออืม อืม โอ้ของเกลือสุ่มไปเลยสองรอบ คืออะไรรับฟรีโอ้โหเป็นตา โอ้โหเฮ้ยโอ้โหกล่องเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า ได้สักสามร้อยเพชรเนี่ยคุ้มนะแต่เงินหมดตูดแล้ว มาก็อ่ะ เอาแล้วครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมเองดีก็นั่นเองนะผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป Garena Free Fire แล้วนะผมซึ่งวันนี้ผมก็เอิ่ม สาเหตุที่มาเล่นก็เพราะเห็นว่ามัน re-rank เองนะผมโคตรแจ่มแมวเลยครับ โอ้ยเมื่อกี้แม่งจะอ้วกแตกโทษทีโทษทีเคมาโอ้โหจะพูดอ้วกแตกทำไมล่ะ เสียหมดคลิป <laughs> มาถามว่าเอิมอัปเดตมามีอะไรบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมซึ่งตามนั้นมาเราจะมาเล่นโหมด rank นะผมซึ่งผมให้ระยะเวลาในตอนเนี้ย เอิมน่าจะหนึ่งชั่วโมงสิบแปดนาฬิกาปุ๊บผมน่าจะเอิม สิบแปดนาฬิกานี่น่าจะลองดูสภาพว่าเราผมจะถึง rank ไหนนะไม่งั้นก็แบบรอแบบแบตเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็จะปิดคลิปตอนนั้นเลยเพราะว่าแบบแบตน่าจะไม่หมดแน่ แบตน่าจะหมดแน่นอนนะครับผมถ้าแบบเอิมแปดโมงเนี่ยแบตหมดแน่นอนรับประกันเลย เอาหัวเป็นประกันโอเคมาเราไม่พูดมากทำเพลงกดสุ่มแชทโลกเลยครับน้องรัก ไม่เข้ากดโซโล่เลยครับ โอ้โหเราจะไม่รอคนอื่นนะผมมันจะเสียเวลาคลิปผมนะผมก็คิดอย่างนั้นแหละอะถ้าแบบรอคนอื่นปุ๊บมึงอาจจะเสียเวลามากกว่านี้ก็ได้ใครจะรู้มาตามนั้นครับผม มา มาดูกันซิว่าเราจะรอดหรือจะร่วงนะผมก็เออ เดี๋ยวเข้าไปในยานนะผมเดี๋ยวเราเออตัดตัดไปตอนที่แบบเราใกล้จะโดดร่มเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่านั่นแหละ อ่ะ เสียงมันดังนะโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราโดดร่มเลยไปเลย let's go โอ้ โอเคมาแล้วน้องรักตามนั้นโอ้โห มา โอ้โหโดดนี่เลยครับผมผมโดดเลยพูดตรง โดดโดดครับผมดิ่งเลยครับผมไม่พูดมากทำเพลง มาดูกันสิว่าเราจะบวกเท่าไหร่ในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะถึง diamond สองหรือเปล่า ถึง diamond สองได้ก็ถือว่าแบบวันเดียวผมขึ้นแดงผมเคยขึ้นเดียวแหละผมเคยขึ้นแดงภายในหนึ่งวันนะผมโดยที่แบบเล่นไม่ดึกนะครับผมตอนเล่นแค่สามทุ่มแล้วก็มาเล่น เล่นอีกเกือบสามทุ่มกว่าๆนะผมแล้วก็ขึ้นแดงเลยซึ่งผมก็งงกับตัวเองเหมือนกันว่าหนึ่งวันมึงขึ้นได้ไงวะเพื่อน โอเคมาวงฟ้ามีที่อัพ ที่อัพอะไรนะ ที่อัพไอวอลนะผมแล้วผมได้เอิม เขาเรียกอะไรลืมละ เฮ้ยยังมีคนมา ฟ้ามาร์ทผมโคตรแรงดอกสามสามสิบสี่สิบแปดได้อยู่นะไม่ได้ห่วยพูดตรง ได้แบบวื้อๆเลยมาเอานี่ดีกว่ามาปืนนี้นั่งยิงมันนะผมพูดตรงๆแต่แม่งมีคนไงระยะใกล้ๆเนี่ย มามาโอ้ยแม่งอยู่หลัง จะแตก ฮะฮะเดี๋ยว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 เฮ้ยมึงยิงกูตรงไหน ช่วยด้วยเพื่อน เฮลมีเพื่อนชุบกูเนี่ยโอ้โหดีนะไม่วางไอ้วัวปิดประตูปิดประตูนะมึงกูสอกูโดนซอยจุเฮ้ยมันมาเพื่อนเฮลมีชุบกูก่อนเพื่อน ชุบเนี่ย ชุบ ชุบสิเบิ้งเออเพื่อนชุบละเจอกู ใครยิงกูไว้ไอ้สัตว์กูยิงมึงคืน เจอกูไอ้สัตว์ หาเหยื่อแป๊บนึงนะเราต้องหาคนแป๊บนึง คนมันอยู่ไหนเฮ้ยมีตัวมีตัว แม่งอยู่ใต้บ้านเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว นั่งยิงผมนั่ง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 ผมพร้อมสวนนะพวกผม เดี๋ยวผมจะกระโดดลงไปชาร์จมันเลยนะผมผมจะไม่รีรออะไรทั้งสิ้นนะ เรามันสุดอยู่แล้วมาโดดลงชาร์จเลยครับ โอ้ยหลังกูโอ้ยไม่เห็นโอ้โหมึงแบบมึงอะไรกันครับเนี่ย ไอ้พวกมึงมันเล่นอะไรกันเนี่ยช่วยกูด้วยเพื่อน เฮ้ยมันอยู่ไหนเนี่ย มันมันบอกว่ามันอยู่จริงนี่ไงยิงมันดีเพื่อน โอ้โหมันซ้ำผมโม แล้วเพื่อนแม่งแตกไงไม่มีมือชาร์จเมื่อกี้เศร้าเลย ตายหมดปะเนี่ยอ้าวจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยเพื่อนอีกคนนึงละ ชุบเนี่ยโอ้โหฝนจะตกอีกชิบหายแล้วผ้ายังผ้าเก็บแล้วหรือเปล่า เออเนาะผ้ากูเก็บยังประเด็นน่ะเออแป๊บนึงนะเดี๋ยวเออไปดูผ้าไปหนึ่งโอเคไปโอเคกูโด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 โอเคนะผมเดี๋ยวเออ เราจะทำไงดีนะเดี๋ยวเราเราถึงพื้นก่อนเดี๋ยวผมไปดูผ้านะผมโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ กูขี้เกียจตัดเดี๋ยวปล่อยแช่ไว้กันแหละโอเคอืม ตะดะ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  โอเคมาเรามาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวหามุมแอบแป๊บโอ้ยโดนยิงปืนมาโดนยิงเลย What the fuck โอเคไปเลยไปเลย let's go โอเคมาละผ้ากูไม่ได้ตากไว้เพื่อนดีหน่อยที่กูไม่ได้ตากผ้าไว้ พูดตรงนะวิ่งไปแป๊บเดียววิ่งแล้วกลับมาเลยวิ่งโคตรไว หน้าต่างพูดตรงผมก็นั่งอยู่กลางบ้านนะก็คือเอาง่ายๆคือ เดินออกไปแป๊บเดียวกูก็เจอราวตากผ้าเลยซึ่งแบบง่ายมากโดยที่แบบไม่ต้องเดินไกลนะพูดตรงก็ก็ดีอยู่เลยอะกูไม่ต้องเดินไกลนะ โอ้ย Woodpecker เป็นตาแซบมาเราเล่น Woodpecker เมื่อกี้เนี่ย แล้วคนแม่งอยู่ไหนก่อนประเด็นนะแล้วผมแม่งไม่มีประโยชน์เลยตอนนี้ ถ้าค่าหนึ่งคิวมันจำเป็นไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราเจอคนเลยไปเลย let's go โอ้โห น้ำตาจะไหลตอนเนี้ยมาค่อยๆฟาร์มก่อนตอนเนี้ยคนยังไม่เจอนะผมยังไม่ได้วิ่ง ยังไม่ได้ยินเสียงวี่แววของคนเลยนะผมโอ้ย เอ ดับเบิลยู เสร็จกู เสร็จโจร โอ้โห เอ็ม พี ขั้นสาม เอ็ม พี ไฟ อ่ะโอ้โหเอาเป็นปืนไกลดีเลยนะผม เอ็ม พี ไฟ ขั้นสามเนี่ยผมเคยเอามาเล่นเป็นปืนไกลนะผม เอ็ม พี ไฟ เนี่ย แล้วเมื่อกี้มันขึ้นว่าให้ผมเอาอะไรอะฟาร์มาร์เหรอไม่ ไหนวะ ไม่มีนะ รอยิงคนเลยนะผม เดี๋ยว เอ ดับเบิลยู ผมเอาเป็นกระบอกแรกแล้วรู้สึกถนัดกว่านะตามนั้นมา ด้านหลังน่าจะไม่มีคนแล้วนะหมวกอะไรเพื่อนเฮ้ยแม่งมีคนชุบกันไง อืม เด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  เดเด เอาเว้ย warp warp มึง warp ได้ไง โอ้โหผมจะยิงหัวมันซะหน่อยตรงนี้ได้ปะ โอ้ยระยะไม่ถึง โอ้ยแม่งไม่โดนอีกระยะแม่งไม่ถึงเศร้าเลย เอาแตกเรียบร้อยง่ายเกิน โอ้โหโคตรไม่มีประโยชน์ผมอะพูดตรงๆแล้วแบบมายืนมายืนเล่นกับเพื่อนเฉยไงไม่มีประโยชน์สุดๆเลยของเกมนี้ผมอะ อืมโคตรกาก โอ้โหรับไม่ได้อะคิวได้คิวเดียวเองอะโอ้โหโคตรกระโปกเป็ดเลย มากูขับรถแล้วกันเกมนี้ขับชนเลยครับผม แล้ว skin อย่างเท่พูดตรงๆตัวเนี้ยโคตรหล่อเท่ เหล่ท่อหล่อเท่เลยครับผม มาโอ้โหกูไม่มีอะไรจะพูดจริงๆนะเนี่ย โอเคมาเดี๋ยวเออมันจะพูดอะไรวะ เออ ถ้าเสียงฝนมันดังก็ต้องขอโทษด้วยกันนะผมก็ตามนั้นแหละ กูไม่ใช่เป็นพระเจ้านะควบคุมฝนได้อย่างเงี้ย <laughs> ถ้าควบคุมได้มันน่าจะเท่น่าดูนะ <laughs> เออที่มันเถอะเรื่องเรื่องเรื่องแบบเรื่องแบบเออจินตนาการเก็บไว้ก่อนมาเรามาอยู่กับเกมปัจจุบันนะผมนั่นแหละ <laughs> อืมไปเราค่อยๆเอ้ยเจอคนปีเตอร์น้องรัก โอ้ยนัดเดียวขาแตกเลย โอ้ยจะตายเอาโคตรแรงคิด ฮะกูโดนลัดพี่มึง โคตรรับไม่ได้มันลัดอ่ะมันลัดกู โอ้โหดูมัน ดูมันทำสิเฮ้ยกูยิงกูยิงแทบเป็นแทบตายมาลัดกูเนี่ยนะโคตรรับไม่ได้อะไหนว่ามันยิงกู ไอ้เชี่ยนี่ โอ้โหดูมันดีโอ้ มึงรัดได้หน้าด้านมากเลยเพื่อน ไอ้พวกเชียนี่กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วสัตว์พี่มึงวางไอ้วัวโง่ๆเงี้ย มันน่าจะไปแล้วมั้งมันน่าจะวิ่งมาอืมเจอกูไอ้สัตว์แก้แค้น อืมตายเรียบร้อย ไอ้จอนทำอะไรข้าไว้ ลาดเด้อฮะชอบลาดใช่ไหม โอ้โหแจ่มแมวมากด้านหน้าไม่มีคนชัวร์เลย เออแบบหาคนแบบ อืมด้านหลังเพื่อนมีคนด้วยเฮ้ยไอวอลลิง โอ้ยจะแตกกองไฟหมดลืมกูตายกูตาย เพื่อนชุบเนี่ย ช่วยด้วยเพื่อนอยู่ดีหลังไอ้บัว ชุบเนี่ย โอ้ โหแล้วมันมาไงยิงมันดีเพื่อนยิงมันเนี่ย โอ้ยเพื่อนเบอร์สองหายโอ้โหลมหมดครับผมผมแตกหมอกนะไม่ได้แตกคน โอ้ยเพื่อนยิงมันเนี่ยเพื่อนยิงมันเนี่ยกูเสียชีวิตชัวร์เลย เสียชีวิตเออนะผมก็ตามนั้นมาเพื่อนน่าจะแบกนะผมเกมนี้มาดูซิว่าเราจะบวกเท่าไหร่นะเราจะไม่ตัดนะผมเกมนี้ ส่วนไอ้เกมที่สองนะผมตัดในกลางเกมแน่นอนนะนั่นแหละ เราจะตัดไปกลางเกมในเกมที่สองอ่ะเราจะแบบ นั่นแหละตามเวลานี่นะผมตอนนี้เอิม เออเริ่มตอนโอ้โหวงโคตรแรงเพื่อนมึงแตกแล้วแหละลาก่อนเรียบร้อยเสียชีวิตโอ้โหสรุปเราก็ได้ที่สามนะผมมา นี่ไงภารกิจประจำวันบวกทั้งหมดห้าสิบเก้าแต้มผมโอเคเดี๋ยวเราตัดไปเกมต่อไปเลยไปเลย let's go โอเคตัดมากับกลางเกมเกมเออแบบโอเคพูดใหม่โอเคตัดมาที่กลางเกมของเกมที่สองนะผมซึ่งก็ได้เกิดมาแล้วโอเค ในที่ต้นเกมไม่อยากเอ่ออันนั้นก็นั่นแหละแล้วกูก็โดนตามล่าด้วยกูไปละน้องรัก แล้วหาที่อยู่ดีๆแป๊บหนึ่งนะเออตอนนี้ฝนตกนะครับผมแต่ตกไม่ได้แรงนะผมเป็นฝนแบบ ฝนตกที่เอ่อเสียงไม่ดังพูดตรงก็คือฝนเม็ดน้อยเอาไม่เป็นไรฝนปล่อยเรียกว่าฝนปล่อยก็ได้นะครับผมแต่ปล่อยแบบปล่อยเยอะ พี่มึง ว้ายเจอคนเปิดมาเจอคนเลยโอ้โหฆ่ากูเถอะเพื่อน โอเคไปยิงไอ้หมอนั่นแตกแล้วกูก็จะตามไป โอเคมา แล้วเรารอดูนะครับผมโอเคแป๊บหนึ่งนะโอ้ยคอมแบตจะหมดแล้วปิดคอมด่วน เรียบร้อยโอเคมาปิดคอมเลย เรียบร้อยปิดคอมครับผมไม่พูดมากคำเพลงปิดคอม คอมสำรอง อ่ะนะ โอเคปิดเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปห้องใหญ่กันดีกว่าโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่เราเกิดเลยแล้วกันไปเลย let's go โอเคตัดมาอีกทีก็ตอนผมเกิดผมเกิดละอ่ะแล้วประเด็นกูเพิ่งกิกูเพิ่งต้มมาม่าเสร็จมาหยกๆนี่เลยเพิ่งต้มแล้วกลิ่นหอมมากเลยนะเป็นกลิ่นที่แบบเป็นเอิ่มเคยกินไหมมาม่าต้มยำเอิ่ม จะอธิบายไงดีเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับผมก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่มีใส่ ใส่ถั่วใส่ถั่วอะไรโอ้โหกูจะพูดให้มันดู มันดูสำเนียงมันดูน่าฟังอ่ะกูจะพูดไงดีวะใส่ถั่วงี้เหรอเออใส่ถั่วเออ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่เอิ่มใส่ถั่วนะผมซึ่งทำให้มันมีกลิ่นเฉพาะของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้ไอ้เนี่ยรสเนี่ยมันตอบโจทย์ผมเลยเพราะผมโคตรชอบกินก๋วยเตี๋ยวที่มันแบบมีกลิ่นถั่วอะ กูกูไม่รู้ว่าแบบกูจะชอบกินแบบไหนก็ตามแต่นะแต่กูชอบกินแบบนี้อะ พูดตรงตามนั้นมาแล้วค่อยเอิมนั่นแหละนะฮะปืนแป๊บนึงเราจะไปอยู่ที่ที่มันมีปืนให้ผมฟาร์มนะผมแล้วก็เอิมตอนนี้ก็ตายหมดแล้วชิบหายแล้วกูอยู่คนเดียวไอ้วอมีหนึ่งลูกชิบหายแล้วกูไปละ วิ่งขึ้นครับผมตอนนี้เหลือสิบเจ็ดคนนะเราก็ตัดมาแบบกลางเกมที่แบบกลางเกมของจริงเลยอะแต่กลางเกมก็คือกลางเกมจริงอะตอนนี้มาเดี๋ยวค่อยๆหาปืนแบบ โอ้ปืนพร้อมปืนพร้อมซองยาวก็พร้อมครับผมฟาร์มมาเลยซองยาว โอ้โห เอ็ม โฟร์ เรียบร้อยดิ เอ็ม โฟร์ ละไปละน้องรักเฮ้ยเราจะแคมป์วันนี้แหละอ่ะกับระเบิดกูวางไว้เอิม อ๋อตรงนี้โอเคเพราะเพราะแบบเพราะคนมันยิงอะไรเราไม่ได้นะผม เดี๋ยวเราวางไอ้โวตรง ตรงนี้ด้วยเพื่อกันคนไม่ให้คนยิงเราแล้วผมเราจะแคมป์ดีหรือเปล่าหรือว่าเราจะลงไปไฟคน เรายิงไกลดีกว่าปะ มองไม่เห็นคนด้วยรันทดเกินบางทีอะแล้วลงไงประเด็นอะ เออใครให้แท็กมาเล่นด้วยมา ใคร เออ ตดไก่ในหนึ่งคืออะไรวะ รู้จักช่างแม่งเหอะกูไม่เล่นด้วย มาเราจะเล่นเศร้าบานเอิมดูดูแบตโอ้โหแบตเหลือสิบแปดตอนนี้กูน่าจะไม่ไหวแล้วแหละอะแล้วเวลาด้วยมึงโคตรเฟลเลยตอนเนี้ย อืมดอกแปดดอกเก้าเบาเหมือนจิบหมากูไปแล้วไอสัตว์เบามากมาที่ดีดโอ้อยากกินมาม่านะพูดตรงๆตอนเนี้ยเออยังไม่ได้กินเข้าปากสักคำเลย เฮ้ยตรงนี้ขึ้นไปได้ปะ ขึ้นเราจะขึ้นไปนะครับผมไปเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าขึ้นได้หรือเปล่าแต่ถ้าขึ้นได้ก็ดีขึ้นไม่ได้ครับผมแล้วกูก็ตกมาเสียเลือดด้วยเหลือห้าสิบชิบหายแล้วชิบหายก็เดิมอีกอันเนี้ย ผมยังเปิดดูนี่ก็แตกแล้วน้องรักลาก่อน เออไม่หนึ่งนะนั่งอย่างนี้แป๊ะยาให้ออกได้ปะออกได้เสร็จกูไอ้น้องรักเสร็จกู อ่ะแล้วกูเข้าไม่ได้ กูเข้าไม่ได้ เออเข้าได้นี่ไงอืมเสร็จกูขนมเลยน้องรักงานเนี่ย ไว้วอลเหมือนเดิมผม ถูกปะนี่เออตรงนี้เราปีนออกได้นะน้ำลายไหลเพราะอร่อยเนี่ย แล้วก็เผ็ดด้วยส่วนหนึ่งแหละก็ไม่ได้เผ็ดอะไรขนาดนั้นครับผมเผ็ดเพราะ เผ็ดพอทนได้แล้วน้ำลายมึงไม่หยุดไหลด้วยไงกูโคตรเกลียดเลยหยุดไหลอ้าวจังหวะนี้ เดนเดนเดน เราจะได้ที่สองหรือเปล่า เกมที่แล้วก็ที่สอง แม่งเจอคนละโอ้โหกูโอ้โหปืนผิด กูไม่ได้เอาลูกซองไง ซอง คนหาคนอีกคนหนึ่งแป๊บหนึ่ง คนละศัตรูนะครับผม เลือดไหลเมื่อกี้ โอ้ โหที่สองโอ้โห ดูมันยิงโอ้โหที่สองโอเคที่สองก็พอหอมปากหอมคอ แล้วก็เรียบร้อยโอ้โหบวกมอนสี่โอ้ยแพทสี่ดิเดมอนสี่ก็หอกแล้วมา มาได้อีกสักตานะผมได้อีกสักตาสองตาเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่แบบเราไปกลางเกมเลยนั่นแหละ เดี๋ยวก็ปิดแล้วอันนี้เราก็เล่นในเกมที่สามนะผมสรุปก็คือน่าจะขึ้นได้สักประมาณ Diamond หนึ่งแม่งก็อยู่ Plat สี่นะผม ไม่ใช่หรอกพูดตรงก็เล่นต่อนั่นแหละแต่เอิม เฮ้ยจะมาตรงนี้ไหมล่ะ ชิบหายแล้วอย่างน้อยมันก็ไม่ตามผมนะลงมาฟาร์มก่อน โอ้ยมัน โอ้ยผิดปืนโอ้ยเตะแตกอีกแล้วโอ้โห โคตรกากเลย อืม โอเคเราตัดไปตอนที่เพื่อนชุบเราอีกรอบเลยกูไม่น่าโดดตรงนั้นเลยตายโง่มากเมื่อกี้โอเค อืมโอเคตัดมาละโอ้โห หวังว่ารอบนี้จะไม่ตายนะครับผมถ้าตายแล้วก็กูกูเลิกเล่นจริงโอ้โห โอ้โหแบตสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยโอ้ โอ้ยตอนนี้เพชรพูดตรงๆเพิ่งไปเติมข้าวเนี่ย มาเอาเปลี่ยนปืนเราเล่นปืนเนี่ยปืนไอ้กุ้งกุ้งแห้งนะผม ปืนปืนกุ้งแห้งจริงนะเพราะมันแห้งมากเลย เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ เฮ้ยเอาปืนอะไรดีวะเนี่ยเมื่อกี้กูจะพูดอะไรวะเมื่อกี้เมื่อกี้ผมคิดว่าแต่คนนะเห็นสัตว์เลี้ยงเห็นหมาชิบะเนี่ยมันวิ่งตามเนี่ย โอ้ยแสบคอแสบปากด้วยตอนนี้ เอาซองพกมาตอนนี้ยิงคนไหวนะรับกันเลยรอบเนี้ย มังนะ ผมว่าผมตายชัวร์เลยว่ะวิ่งไปเงี้ย เรียบร้อยเพื่อนแม่งเจอคนนี้ลำบากลำบนกูละหายแล้วเพื่อนกดล่องหนนะครับ โอ้โหไม่เนียนละโดนแม่งเปิดจุดกูชิบหายแล้ว กระทะเน้นๆโอ้โห มึงหนามากเลยเพื่อนกระทะเน้นๆช้าเลยครับ ชักไม้ก่อนมา แตกโอ้โห เข็มเหมือเรา ตามก่อนตอนนี้โอ้โหเข็ม โอ้ยโอ้ข้างเขากูหิวของเกิน โอ้ยใจเย็นกระทะกันกระบองกันก่อนกระบองโอ้ยนิดเดียวดึกพี่ตายโอ้โห เยี่ยมเลย กูตายรัวโอ้โห โอเคโอเคเกมนี้ผมกากเองแหละโอ้โห โอ้โหเป็นเกมที่แบบเกมที่เฟลที่สุดแล้วอ่ะพูดตรงๆตายถี่มากเลยเพื่อนอาจจะด่าว่ามึงตายทำอะไรนักตีหนาเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราเอิ่มไม่ตัดหรอกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเลยตอนนี้น่าจะแพ้แหละอ่ะผมกินเดี๋ยวผมกินข้าวรอแล้วกันกินข้าวกับน้ำซุปมาม่ารสถั่วของผม อ่ะ อืม อร่อย โอ้ย เอาเอาน้ำเปล่ากูละ เอาเฮ้ยน้ำเปล่าไม่ได้เอามาอีกหายแล้วไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเรา ทนเผ็ดได้อยู่อ่ะ อืม ฝากชุบด้วยเพื่อนน่าจะไม่ไหวละเกมเนี้ย อืมแซ่บหลาย รู้สึก คุณผู้ชมอาจจะเห็นผมกิน หรือว่าอาจจะบอกว่าผมทำทำเป็นกินหรือเปล่าไม่กูกูกินจริงๆเนี่ย มันเป็นเอิ่มเหมือนโจ๊กเลยพูดตรงๆอ่ะแบบ มันไม่ต่างอะไรจากโจ๊กเลยอ่ะเพราะว่าข้าเพราะว่าน้ำซุปมาม่าเนี่ยมันยังร้อนๆอยู่เลยซึ่งแบบ เหมือนโจ๊กจริงๆแต่มันโจ๊กแบบมีกลิ่นของ มาม่าต้มยำหรือกลิ่นถั่ว <laughs> มาม่ากินถั่ว อ่า อือหือ ได้อยู่แหละอ่ะพูดตรง ไม่ได้แย่พอกินได้ อืม อือหือ น่าจะมีคนมาแล้วมั้งได้ยินเสียงอยู่ อืม โอเคเดี๋ยวผมไปเอาเอิ่มเอาน้ำเอาน้ำมาม่าไปแช่แป๊บหนึ่งโอเคตัดเดี๋ยวไปตอนที่เพื่อนชุบเลยไป โอ้มาแล้วมาแล้ว อ่ะ เอาเฮ้ย โอ้รับไม่ได้โอ้โห เราตายไหนสรุปก็คือเราไปตายนะโอ้โหมัวแต่มัวแต่เอาการไปเก็บโอ้โห อ่ะ แหกปากตอนเนี้ย อ่า แสบปากแสบคอโอ้โห น้ำตาจะไหล เลยแล้วแบบ อันนี้เผ็ดจริงนะผม สองห่อไงเข้มข้นจัดเลย อ่าเย็นยัน เย็นก็บ้าแล้วแสบยันเหงือกอ่ะ โอ้แสบมากเลยโอ้โห โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วลองหน เก็บแตก หนีแล้วกู โอ้ยมึงจะเล่นอะไรเนี่ย โอ้ ยิงมันหน่อยเพื่อนแสบปากมากตอนเนี้ย มันอยู่ไหนก่อนตอนเนี้ยเราไม่เห็นไง เราต้องค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไปนะตอนนี้ แล้วมันอยู่บนหลังคาแล้วกูลงมาเนี่ย พี่มึง โอ้ยเพื่อนไอ้วัวเนี่ย โอ้โหเพื่อนก็ล้มอีกโอ้เพื่อนมึง ล้มไม่ถูกเวลามาก ช่วยด้วย เบอร์สามมาด่วนเลยเบอร์สามยิงมัน แล้วเบอร์สามไม่ยิงไงเบอร์สามไม่เห็นด้วยโอ้โหตอนนี้ชิบหายจริงๆนะครับผม เฮ้ยแสบปาก เกมสุดท้ายแล้วเอาอะไรมากไม่เป็นไรหรอกอ่ะพูดตรงๆ โอ้ยแสบปาก โอ้ย แสบมากเลยตอนเนี้ย พูดตรงขนมเลไอเลไอเลโกสเปเปอร์ อร่อยนะ มันเกี่ยวอะไรกับไอ้ Ghost Pepper Pepper อีกอะแค่หมายถึงแบบมันเผ็ดนะครับผมแล้วผมก็โยงไปเกี่ยวกับไอ้ Ghost Pepper น่ะผมรู้สึกว่าไอ้เนี้ยมันกินแล้วมันเผ็ดไอ้นั่นน่ะมันกินก็ยังไม่เผ็ดไงมันค่อยๆทวีมันค่อยๆเผ็ดที่หลังนะผมก็ตอนนี้แสบปาก สุดๆแสบปากแบบโอ้ แต่แบบกูตายว่ะพูดตรงเพื่อนแตกแล้วอ่ะลาก่อนเพื่อน เพื่อนลงมาเถอะเชื่อกูแตกเรียบร้อย เรียบร้อยนะผมเกมนี้ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับโอ้โหดูดิโอ้ ยี่สิบห้านะผมพูดตรงๆนะเราเล่นอีกสักประมาณถ้าเราเล่นอีกห้าตาเนี่ยเราน่าจะขึ้นแล้วนะผมก็ โอเคเป็นไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่างๆจากผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปละ แสบปากน้องรักขมุย
Up on dirty money, I give it a bird back. Cut off the brain and I get my bitch a new. Either you run it, y'all gang or you Subu. Got a New Orleans bitch and then that pussy voodoo. Ain't on a nigga now. Ooh, I put the new four G's on the G. I trap into the bloody bottoms is underneath. Cause all my niggas got it out the streets. I keep a hundred racks inside my jeans. I remember hitting them all with a whole G.